คุณผู้ชมที่วัดหลวงพ่อ หลวงพ่อเงินบางคลานที่จังหวัดพิจิตรวันนี้ค่ะชาวบ้านก็เตรียมจัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชากันตามปกตินะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการวัดของอดีตเจ้าอาวาสขณะที่รักษาการเจ้าอาวาสก็ยืนยันกับไทย พี บี เอส บอกว่าทุกขั้นตอนนั้นพร้อมให้ตรวจสอบค่ะ วัดหิรัญญารามหรือว่าวัดหลวงพ่อเงินบางคลานวัดชื่อดังที่จังหวัดพิจิตรซึ่งก็มีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องเงินและการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสวันนี้ก็ยังคงมีพุทธศาสนิกชนเดินทางไปทำบุญที่วัดกันตลอดทั้งวันขณะที่ชาวบ้านบางส่วนก็ยังร่วมกันทำเชิงเทียนเพื่อเตรียมเวียนเทียนในค่ำนี้ ในวันมาฆบูชา ทางด้านของพระครูพิสุทธิวรากรรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางคลานเปิดเผยกับไทย พี บี เอส ถึงกรณีปัญหาการแต่งตั้งรักษาการเจ้าอาวาสก็ยืนยันบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎตามระเบียบมีคำสั่งถูกต้องตามกฎหมายให้เข้ามาจัดการหลังจากที่เจ้าอาวาสรูปเดิมถูกตรวจสอบ ที่ผ่านมามีการฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะ ซึ่ง ศาลก็ยืนยันคำสั่งแต่งตั้งถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากเจ้าอาวาสรูปเดิมไม่ได้แต่งตั้งรองเจ้าอาวาสหรือว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสจึงเป็นหน้าที่เจ้าคณะตำบลที่จะเสนอชื่อที่เหมาะสมเข้ามาจัดการปัญหาที่วัด ส่วนการบริหารจัดการเงินและการตั้งคณะกรรมการวัดรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางคลานยืนยันทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใสมีกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคณะกรรมการวัดดำเนินการทุกอย่างเป็นขั้นตอนสามารถตรวจสอบได้มีการประกาศเงินบริจาคให้ประชาชนได้รับทราบค่ะส่วนความคืบหน้าในการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางคลานระบุว่ายังมีอีกหลายรายการที่อดีตเจ้าอาวาสยังไม่ได้ส่งคืนให้กับวัดตามบัญชีที่ได้ระบุไว้ว่าเป็นทรัพย์สินของวัดอย่างเช่นวัตถุมงคลงาช้างซึ่งก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่บังคับคดีเพื่อตรวจสอบค่ะ